เดรัจฉานฟีล์มภาพยนตร์ เต็มใจเสนอ ภาพยนตร์สืบสวนสอบสวนกวนประสาท นักสืบหัวเห็ดนะจ๊ะ ให้เสียงภาษาไทยโดยบุญนาราหอมเจริญ เมื่อคืนนะพี่น้องผมได้ยินเสียงหมามันเห่า รถอ่ะน่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะหลายคันด้วยนะ ได้ยินเสียงว่ามาจอดแถวๆเนี้ยไอ้หมาก็เห่าเอตโลโกนางหมดรถก็มาตั้งหลายคันไอ้ผมจะออกมาตอนกลางคืนจะมาดูก็ไม่กล้ามาพี่น้องตอนนั้นไฟก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอยู่ตัวคนเดียวก็ไม่รู้จะทำมีท่าไหนดีก็เลยเฝ้า อดใจเอาไว้ว่าเดี๋ยวเช้านี่ค่อยมาก็ได้ทีนี้ตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่ก็จะมาดูสักหน่อยพี่น้องว่ามีอะไรเป็นอะไรกันแน่ ผมว่ามันน่าจะมีอะไรเป็นความลับนะครับพี่น้องไม่เช่นนั้นก็คงไม่มากันตอนกลางค่ำกลางคืนนะ ทีนี้เราจะเข้าไปดูในป่าสักหน่อยว่ามีอะไรเนี่ยมันน่าจะมากันแถวเนี้ยพี่น้องไม่พลาดอะผมได้ยินเมื่อคืนนะ ทีแรกก็จะโทรหา191แล้วครับผมอะ มันเหนื่อยทีไงอย่าพึ่งเลยเดี๋ยวเรามาดูก่อนเองดีกว่าเดี๋ยวมีอะไรไม่ดีไม่งามค่อยโทรไปหาเขาทีหลัง เราเจอร่องรอยแล้วพี่น้องนี่เราเจอร่องรอยแล้วร่องรอยที่มาเมื่อคืนเนี่ยน่าจะมาทางนี้นะครับมีรอยหญ้าแหลกไปเนี่ย แน่ๆเลยแต่ยังไม่รู้ว่ามา สักจำนวนเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้ว่ามากี่คน น่าจะเดินไปช่องเนี้ย ทางแหลกๆไปเนี่ย นี่เจอแล้วนี่ใช่ละใช่ละรอยทิ้งก้นบุหรี่วะเนี่ย นี่ก็อีกคนเนี่ย ใช่เลยชัวร์ เราจะสะกดรอยตามไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับไปตามทางแหลกๆเนี่ยตามผมไปตามผมไปผมก็จะตามมันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องผมจะทำหน้าที่ของพลเมืองดีสักวันวันนี้ มีร่องรอยเดินมาทางนี้นะครับพี่น้องนี่เห็นไหมเหยียบดินหยุดไปเนี่ย น่าจะเดินเลียบไปทางนี้แหละครับ ผมกะไม่พลาดอ่ะ ผมจะเดินตามรอยไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ไปเดินดูให้มันถึงแก่นแท้ว่าเมื่อคืนเขามาทำอะไรกันไฉนแบบไหนเป็นความดีหรือความชั่วความเลวอะไรยังไงกัน เราต้องเดินตามไปพิสูจน์ให้ถึงต้นตอเลยพี่น้อง เนี่ยเดินป่าแหลกไปเนี่ย มาทำอะไรกันเนาะกลางค่ำกลางคืน มาคนสองคนยังพอว่านี่ยกขโยงมากันใหญ่โต สังเกตได้จากเสียงรถนะพี่น้องเสียงรถหลายคันเหลือเกินนะเมื่อคืนนะหมาก็เห่าเกลียวกราวไปหมด ผมก็ไม่กล้าออกมันสังเกตคือว่าเนี่ยมันไงมันสงสัยจุดเนี่ยแม่ว่ามากันทำไมตอนกลางคืนกลางคืนนะ ตอนกลางวันต้องตื่นทำไมไม่มากัน มีความลับอะไรยังไงลือ นี่แต่จะลงคูนะพี่น้องเนี่ย น่าจะเดินลงคูตรงนี้นี่เนี่ยโอ้โห โอ้อุตส่าห์มาก็เนาะทางก็ลำบากโอ้ย เอ้ย เฮ้ย ทางลำบากเย็นก็ยังมากันจนได้แล้วเนาะ เอาอะไรมาโยนทิ้งน้ำแถวนี้หรือเปล่า หรือมันอะไรยังไงกัน โอ้นี่ร่องรอยครับร่องรอยไปทางนี้ครับไปทางนี้แน่นอน มีรอยเหยียบดินหยุดไปเนี่ย ผมไม่เคยทำงานแบบนี้นะเนี่ยมันตื่นเต้นยังไงชอบกลพี่น้อง เดี๋ยวไม่ไหวจริงโทรตามตำรวจดีกว่า ถ้าตอนนี้ยังไหวก็ยังไปดูก่อนได้พี่น้องผมจะแข็งใจไปสักเดียว มันตื่นเต้นมันมีอะไรมาบีบหัวใจยังไงไม่รู้พี่น้องบอกไม่ถูก แต่ก็เอาเถอะไงก็ไงแล้วเนาะพี่น้องมีเหตุอะไรก็พร้อมที่จะเผชิญแล้วผมไม่ต้องมาตามไปเติมมาแล้วตำรวจผมสู้แล้วพี่น้อง ไปกันเรื่อยๆนะครับ ดูดูว่ามีอะไรกันแน่ อยากสงสัยเหมือนกันนะเนี่ย เดินมาไกลเหลือเกินนี่ จะไกลก็ทุกทีทุกที เนี่ยรอยเหยียบแหลกๆไปเนี่ย เห็นไหมนี่ร่องรอยการเหยียบ หญ้าแหลกไปเนี่ย โอ้เป็นบริเวณกว้างนะตรงเนี้ย เห็นไหมนี่เหยียบกอหญ้าแหลกอยู่นี่เห็นไหม มาทางเนี้ยแน่นอน แถวนี้ก็ยังไม่มีอะไรเนาะแต่อะไรมาทิ้งเราก็ต้องเห็นบ้างเห็นไหมบริเวณนี้ ไปกันต่อพี่น้อง เดินหน้ากันต่อ เนี่ยมาทางนี้ครับนี่ รอยเหยียบหญ้าแหลกไปเนี่ยอันนี้ใช่ น่าจะมาหลายคนดูนะ ร่องรอยมาถึงตรงนี้น่าจะข้ามคูแล้วพี่น้อง ข้ามคูแน่นอน แน่อุตส่าห์กันเหลือเกินเนาะ ข้ามคูมาทางนี้จริงๆ รอยเบอะบะอยู่เนี่ย นี่รอยกิ่งไม้หักก็ยังมีเนี่ยพี่น้อง เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยโอ้ นี่โอ้น่าจะมาหลายคนเลย ปกติดินมันจะแข็งแล้วเนี่ยพี่น้องถ้าเหยียบคนสองคนไม่เป็นรอยมากมายขนาดเนี้ย นี่น่าจะมีเป็นสิบ ถึงได้เหยียบแหลกลานขนาดนี้ พี่น้องเห็นอะไรไหมครับเนี่ยผมว่าร่องรอยคล้ายๆรองเท้าคอมแบทเหยียบปะเนี่ย น่าจะมากันหลายคน จากการสังเกตเห็นนี่พี่น้อง ผมว่าร่องรอยตรงเนี้ยมันคล้ายๆกับร่องรอยของผู้ชำนาญการในการเดินป่านะพี่น้อง คนพวกนี้เขาฝึกมาดีเนี่ยดูกิ่งไม้กิ่งไม้แหลกลานหมดนี่ จากร่องรอยที่เห็นนี่สงสัยจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะไว้วางใจแล้วละครับพี่น้องครับ ผมสงสัยว่าเราน่าจะเข้าใกล้เป้าหมายเต็มทีแล้วพี่น้อง โอ้โห รอยแหลกไปนี่ เห็นไหมพี่น้อง อ๋อ นี่ก็ใช่ มาดึงเถาวัลย์ออกจากต้นไม้กันนี่ จะทำอะไรกันล่ะนี่ ร่องรอยมีต่อมานี่พี่น้อง นี่อะไรเนี่ย อ๋อนี่ต้นตะเคียนน้อย แม่ตรงนี้อะไรครับเนี่ยมองไม่ถนัด เดี๋ยวดูไกลๆหน่อย โอ้จอมปลวกจอมปลวกเล็กๆปลวกต่ำๆ มาทำอะไรกันตรงนี้ โอ้รอยจุดธูปก็มี ที่มันนั่งสวดมนต์กันหรือว่าไง หรือบริกรรมคาถาอะไรกัน เอาอะไรมาโรยไว้ขาวหมดเนี่ย เอ๊ะ พฤติกรรมน่าสงสัยนะนี่ มาโรยไปขาวขืดเมื่อไหร่มาโรยไว้ สงสัยจะแปลง ดูนั่นอ่ะ ดูสักรอบ นี่ร่องรอยไปทางนี้ก็มีเนี่ย เนี่ย แตกสาขามาทางนี้ ตรงเนี้ยครับ รอยเดินมาทางเนี้ยชัวร์พี่น้อง เจอหลักฐานเด็ดอีกแล้วพี่น้องนี่รอยแงะลูกมะพร้าวเก่าๆนี่ โอ้ เอ๊ะแงะทำไมเนาะ นี่ชักมีพิรุธนะเนี่ย ชักน่าสงสัย รอยทิ้งซองบุหรี่ก็มี ก้นบุหรี่ก็มีนี่ ทิ้งหลักฐานไว้อือหมด ทำอะไรกันแน่นี่ เห็นไหมครับ เอาต้นไม้ก็ทาสีขาวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ฝุ่นที่ขาวๆนี่มันอะไรนี่ เดี๋ยวพี่น้องผมจักนึกอะไรได้ละอ๋อ รอบต้นไม้ไปหมดนี่ นี่มันต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่นะครับพี่น้องนี่ ดูแล้วนี่ ทางนี้ก็มีครับทางนี้ก็มีโอ้ นี่ รอยแป้งขาวขืดขาดมานี่ โอ้ มันยังงี้เรามันยังงี้เราอาชาชาชา ผมจะเข้าใจแล้วพี่น้องผมจะเข้าใจแล้ว ผมจะเข้าใจแล้ว นี่หลวงพ่อก็มีนี่ หลวงพ่อองค์นี้นี่โดนต้นไทรงอกหนีบไว้นานแล้วพี่น้อง ต้นไทรหนีบติดแข็งเลยเอาไม่ออกอะ มาถึงตรงนี้ทำพฤติกรรมแบบนี้ผมรู้เลยพี่น้องให้ผมเดาถูกเพลงเลยไม่ใช่ใครที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยไอ้ทำพฤติกรรมอย่างนี้มีอยู่พวกเดียว พวกที่ว่าก็คือพวกสมาคมนิยมเลขเด็ดแห่งประเทศไทยนั่นแหละพี่น้องโอ้เมื่อคืนนี่เมื่อคืน มันเป็นคืนหมาหอนนะพี่น้องเมื่อคืนหมาหอนวันเนี้ยเป็นวันหวยออกใช่ไหมก็เข้ามาหาเลขเด็ดกันนี่โอ้ชัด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 ชา สมาคมนี่ชอบทำอะไรลับๆล่อๆพี่น้อง ผมชักไม่ไว้ใจสมาคมนี่แล้วพี่น้อง จึงขอใช้ช่องทางเนี่ยส่งข่าวไปยังนายกสมาคมนิยมเลขเด็ดแห่งประเทศไทยซะหน่อยว่าทีหลังอย่าทำทีหลังอย่าทำทีหลังอย่าทำ เราก็คิดว่าเมื่อคืนมีผู้ก่อการร้ายมาทำอะไรไม่ดีไม่งามแถวๆนี้อุตส่าห์เข้ามาสำรวจตรวจตาชัดชัดชัดเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าเจอหน้าจะด่าสักทีแหมเมื่อคืนได้เลขเด็ดทำไมไม่ไปบอกกันบ้าง <laughs> จักโมโห